สงครามเวียดนามเป็นหนึ่งในสงครามที่มีความซับซ้อนและผลกระทบอย่างมากต่อประวัติศาสตร์โลก สงครามนี้เกิดขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยเป็นการต่อสู้ระหว่างเวียดนามเหนือที่ได้รับการสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์กับเวียดนามใต้ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอื่นๆ สงครามเวียดนามเริ่มต้นจากความพยายามของเวียดนามเหนือในการรวมประเทศภายใต้การปกครองแบบคอมมิวนิสต์สหรัฐอเมริกาได้เข้ามาแทรกแซงสงครามโดยการสนับสนุนเวียดนามใต้เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของลัทธิคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค สงครามนี้ได้สร้างผลกระทบอย่างมากต่อทั้งเวียดนามและสหรัฐอเมริการวมถึงการเสียชีวิตของทหารและพลเรือนจำนวนมาก การใช้ระเบิดและสารเคมีที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพในระยะยาว การประท้วงต่อต้านสงครามในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก และการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในระยะยาว สงครามเวียดนามสิ้นสุดลงเมื่อเวียดนามเหนือสามารถยึดกรุงไซ่ง่อนได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และเวียดนามได้รวมประเทศภายใต้การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ สงครามเวียดนามมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร สงครามเวียดนามได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในหลายด้านเช่น หนึ่ง การเข้าร่วมสงคราม ประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามเวียดนาม โดยการส่งทหารไปร่วมรบกับสหรัฐอเมริกาและเวียดนามใต้ สอง การใช้ฐานทัพ ประเทศไทยได้อนุญาตให้สหรัฐอเมริกาใช้ฐานทัพในประเทศไทย เพื่อเป็นฐานปฏิบัติการในสงครามเวียดนาม สาม การสนับสนุนทางเศรษฐกิจ สงครามเวียดนามได้นำมาซึ่งการลงทุนและการสนับสนุนทางเศรษฐกิจจากสหรัฐอเมริกาให้กับประเทศไทย สี่ ผลกระทบต่อความมั่นคง สงครามเวียดนามได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายสงครามเมื่อเวียดนามเหนือสามารถยึดกรุงไซ่ง่อนได้ สงครามเวียดนามได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในหลายด้าน และประเทศไทยได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้เพื่อปรับปรุงนโยบายและความมั่นคงของประเทศในอนาคต หลังจากสงครามเวียดนามสิ้นสุดลงประเทศไทยได้เผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ในด้านความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ประเทศไทยก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้และปรับปรุงนโยบายและความมั่นคงของประเทศให้เหมาะสมกับสถานการณ์ใหม่ ในด้านเศรษฐกิจสงครามเวียดนามได้นำมาซึ่งการลงทุนและการสนับสนุนทางเศรษฐกิจจากสหรัฐอเมริกาให้กับประเทศไทย ซึ่งได้ช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนั้น ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสงครามเวียดนามได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเวียดนามแต่ในปัจจุบัน ประเทศไทยและเวียดนามได้มีความสัมพันธ์ที่ดีและร่วมมือกันในหลายด้าน โดยรวมแล้วสงครามเวียดนามได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในหลายด้าน แต่ประเทศไทยก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้และปรับปรุงนโยบายและความมั่นคงของประเทศให้เหมาะสมกับสถานการณ์ใหม่ รับชมตอนต่อไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TSP Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ